สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ และตอนนี้เราอยู่เกม Core Keeper อีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับมาเปิดหีบโซลาไรท์ล็อกกันนั่นเองนะทุกคน คือเจ้าหีบเนี้ยผมจะได้ค่อนข้างเยอะมากเลยเนาะเพราะว่าผมทำการขุดกำแพงนะทุกคนแล้วไอ้หีบพวกนี้มันก็จะอยู่ในกำแพงนะครับ ก็แบบว่าได้มาเยอะมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็เลยว่าจะมาเปิดหีบกันดูนะทุกคนว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับทุกคนแต่ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเปิดดูกันเลยแล้วกันนะครับผม อันนี้ผมก็คราฟกุญแจมาบ้างแล้วนะครับ มาเปิดเลย ผมก็จะไล่เปิดก่อนนะครับหุยโหอันนี้ต้องเปิดมาดูนะทุกคนได้อะไรด้วยไม่รู้เนี่ย อันนี้เป็นหินเลี้ยงนะทุกคน เดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกันนะครับว่ามันคืออะไรเนาะ ตอนนี้ไล่เปิดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้ผมเปิดหีบของโซลาไลท์หมดแล้วนะครับ ทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ สิบสอง หีบเนาะทุกคน โอเค เดี๋ยวไปหีบแรกกันเลยแล้วกันนะครับ หีบแรกก็คือตรงนี้เนาะที่เราเปิดไปตอนแรกนะครับ อันนี้คือหินเลี้ยงนะทุกคน อันนี้รายละเอียดเขาบอกว่าประสิทธิภาพของเอฟเฟกต์พรสวรรค์ของสัตว์เลี้ยงของคุณเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ รายละเอียดเขียนว่า หินเลี้ยงที่มีชื่อว่าบ๊อบนะครับ อย่าโยนหรือปล่อยเขาล่ะ เขาก็มีความรู้สึกนะ เขาว่างั้นนะ เลเวลไอเทมอยู่ที่ สิบหก เลยนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกแผ่นไม้แวววาว แล้วก็อัญมณีโบราณนะครับ ต่อมาเลยหีบที่สอง หีบที่สอง หูอะไรวะเนี่ย เป็นเสื้อคลุมอัญมณีนะครับ อันนี้อยู่ที่เลเวลสิบหก เลยนะ เลเวลไอเทมนะครับ พลังชีวิตสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบสอง แต้ม ก่อบวก สิบสอง ความเร็วในการเคลื่อนที่ แปดจุดหนึ่ง นะ ความเร็วในการโจมตีระยะประชิดแล้วก็ระยะไกลอยู่ที่ สิบจุดสาม เลยนะทุกคน หู โห นี่มันสายแบบโจมตีแบบความเร็วเลยนะ เออ รายละเอียดเขียนไว้ว่าเสื้อคลุมชั้นสูงนะครับ ถูกปกคลุมไปทั่วร่างกาย แล้วก็ทิ้งตัวไปด้วยคล้ายผ้าไหม ถักทอด้วยอัญมณีโบราณ ที่เสริมสร้างความสามารถด้านจิตวิญญาณนะครับผม ก็คือเหมือนกับเอาอัญมณีโบราณเนี่ยมาผสมผสานกับเสื้ออะไรอย่างงี้นะทุกคน วิอันนี้สวยจริงนะ แล้วก็คิดว่าน่าจะเอาไปใช้งานได้จริงด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะ โอเค ต่อไปเป็นหีบที่สามเนาะ หีบที่สามเฮ้ยได้อีกแล้วอะได้เสื้อคลุมอัญมณีอีกแล้วนะครับ แล้วก็เป็นของทั่วไปนะครับ ไปหีบที่สี่กันเลยนะครับ หีบที่สี่ได้หินเลี้ยงอีกแล้วนะครับ แล้วก็ได้ของทั่วไป หีบที่ห้าแล้วทุกคน อู้อันนี้ได้แต่ชุดนะ อันนี้ได้เป็นหมวกเกราะไวเซอร์จักรวาลนะครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็นอ่าเลกกิ้งนินจานั่นเองนะ ก็คือตอนนี้เนี่ยมันมีเซตนินจาเข้ามาด้วยนะทุกคน ทุกคนก็สามารถตกปลาหรือว่าเปิดหีบ หรือจะไปตีอ่าไอตัวตะขาบก็ได้นะครับ ก็จะได้เซตนินจามาเหมือนกันนะ เซตนินจาเนี่ยก็ค่อนข้างจะดีอยู่นะ มันมีโอกาสการหลบหลีก โอกาสติด cri damage cri อะไรพวกนี้นะครับผม อันนี้ก็คือหลักๆของเซตนินจานะ จะบวกอะไรเกี่ยวกับพวกนี้นะ โอเค ต่อไปเป็นกล่องที่หกแล้วนะทุกคน ดูซิ เฮ้ย ได้หินเลี้ยงอีกแล้ว โอ้โห <laughs> หินเลี้ยงนี่คือแบบมาเยอะมากนะครับ ต่อไปก็หีบที่เจ็ดแล้ว หีบที่เจ็ดได้หินเลี้ยงอีกแล้วเหรอ เฮ้ย ได้เยอะเกินนะเนี่ย ต่อไปเลยแล้วกันนะครับ เป็นหีบที่แปดนะ หีบที่แปดอันนี้ได้เป็นดาวกระจายกระดอนนะ อันนี้ก็ถ้าเกิดว่าจับคู่กันจริงๆอ่ะ ก็เหมือนเป็นอาวุธนินจาอะไรแบบนี้นะครับผม อันนี้ damage ระยะไกลอยู่ที่ แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสาม นะครับ ความเร็วในการโจมตีเนี่ยอยู่ที่ สองจุดห้า ครั้งต่อวินาที ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้น สี่จุดสอง damage critical อยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า skill ของเขาเนี่ยก็คือเป็นกระสุนทะลุนั่นเองนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะ แล้วก็ของทั่วไปนะครับ ไปที่หีบต่อไปกันเลยนะครับ หีบต่อไปได้เป็น เอ่อ เสื้อคลุมอัญมณีอีกแล้วนะ แล้วก็เป็นพวกอัญมณีโบราณ แล้วก็แผ่นมงแผ่นไม้อะไรอย่างนี้นะครับ หีบต่อไปนะครับ หีบต่อไป โอ้โห เฮ้ย ได้เยอะมากเลยนะเนี่ย หินเลี้ยงเนี่ย ได้เยอะจริงนะครับ แล้วก็ได้เป็นอัญมณีโบราณ แล้วก็แท่งโซลาไรต์นะ หีบต่อไป ดูซิ อันนี้เป็น อ่า ช่วงลำตัวของจักรวาลนั่นเองเนาะ ก็เป็นเซตจักรวาลทั่วไปนะครับ นอกนั้นก็เป็นของทั่วไปไม่มีอะไร หีบต่อไป โอ้โห เฮ้ย ทำไมผมเกลือจังวะเนี่ย อันนี้ได้เป็นช่วงลำตัวอีกแล้วนะทุกคน เออ ของเซตจักรวาลนะครับ หีบต่อไปเลย ชึบ อือหือ อันนี้เป็นดาวกระจายนะ แล้วก็อัญมณีโบราณ แล้วก็แท่งโซลาไรต์นะครับผม หีบต่อไป อ๋อ อันนี้ได้เป็น อ่า ส่วนหมวกของจักรวาล แล้วก็อันนี้เป็นหน้าไม้โซลาไรต์นะครับ คือตอนนี้มีอาวุธใหม่เข้ามาเนาะ หนึ่งในนั้นก็คือเป็นหน้าไม้นะครับผม อันนี้เราก็สามารถ craft เองได้ด้วยเนาะ หรือว่าจะเปิดหีบก็มีโอกาสได้เหมือนกันนะครับผม ต่อไปเลย ชึบ โอ้ อันนี้ได้เป็นกระบองผลึกคริสตัลนั่นเองเนาะ อันนี้เหมือนเคยได้มาแล้วนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างดีพอสมควรเหมือนกันนะ ตรงนี้ก็จะมี skill พวกคริสตัลติดตามด้วยนะครับ คลิกขวาค้างเนี่ยก็จะมีแบบคริสตัลโผล่มาอะไรแบบนี้นะ หีบสุดท้ายแล้วทุกคน มาดูกันได้อะไร ชึบ โอ้โห โอ้ยเกลือมากอ่ะ โหโคตรเกลือเลยอ่ะ อันนี้เป็น เอ่อ ช่วงขาจักรวาลนั่นเองนะ แล้วก็อัญมณีโบราณแล้วก็ข้าวโพดนะครับผม โอ้โห ได้ของเกลือมากเลยทุกคน โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะตีทุกอย่างเข้าตัวนะครับ แล้วเราก็มาดูกันนะว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับสำหรับทั้งหมดนี้เนาะ โอเค เรียบร้อยทุกคน มาดูกันนะครับว่าได้อะไรบ้าง รู้สึกว่าจะได้หมวกมาสองอันนะครับ หมวกจักรวาลเนาะ แล้วก็เสื้อคลุมอัญมณีได้มาสามตัว ได้ส่วนตัวของจักรวาลมาสองนะครับ ได้ขานินจามาสอง ได้ขาจักรวาลมาหนึ่ง แล้วก็ไอ้นี่เยอะเยอะมากๆเลยหินเลี้ยงนะครับ ได้มาห้าเลยนะทุกคน แล้วก็ในส่วนของอาวุธเนี่ยได้เป็นกระบองผลึกคริสตัลมาหนึ่งหน้าไม้หนึ่งนะครับ แล้วก็ดาวกระจายอีกสองนะ แล้วก็เป็นของประปรายนะครับ อันนี้ก็เป็นของทั่วไปเนาะ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับการเปิดหีบโซลาไรท์ล็อกของผมนั่นเองนะ ก็ส่วนมากก็จะได้เป็นชุดซะส่วนใหญ่นะครับ รองลงมาก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกอาวุธ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นของทั่วไป เช่นแท่งโซลาไรท์หรือว่าเป็นพวกพืชนะครับ แล้วก็เป็นพวกไม้อัญมณีโบราณอะไรแบบนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้อัญมณีโบราณเนี่ยก็ ลองไปตีพวกกำแพงคริสตัลอะไรพวกนี้เราจะได้หีบมา ก็ drop พวกอัญมณีโบราณเยอะอยู่นะทุกคน โอเคทุกคนก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนาะก็เป็นคลิปชิวๆนะครับมาเปิดหีบเล่นกันนะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กันเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจให้กันก็ฝากกดติดตามกันด้วยเนาะวันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ